หวาน
ดื้อมาก
อุ้ยสมาสวยมากเลยสวยแบบ
สวยมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และวันนี้กับเราสี่สาวเช่นเคยกับช่อง TOODs Official นะคะ
TOODs Official นะคะ
ซึ่งยังไงคะวันนี้คุณแม่
วันนี้นะคะเรามาในคอนเทนต์
ติ่งด้วยได้มั้ยอ่ะ
กลับมาอีกแล้วนะคะกับคอนเทนต์นี้ซึ่งวงที่เราจะไปติ่งด้วยได้ไหมวันนี้นะคะก็คือวง
ค่ะ
ทวาย
TWICE นะคะเพราะว่าเขาเพิ่งปล่อยเป็นซิงเกิลใหม่เนาะอัลบั้มใหม่มาแต่ว่าอะไรยังไงคะแม่
ยา
วงนี้นะคะจะเป็นวงที่มาจากรายการแบบเป็น Survival ของค่าย
ค่ะ
JYP
อือ
อืม
ชื่อรายการชื่อว่า
หือ
อืม
สิบหก
ค่ะ
อื
ซึ่งดังมากในเกาหลี
ม
ก็จะเอาแบบว่าเด็ก train ในค่ายมาแข่งกันและหาสมาชิกคือที่เหลือคือเก้าคน
อือหือ
ค่ะ
ตอนแรกจะมีแปดคน และอีกคนนึงก็จะเป็นถูกเลือกจาก
อืม
อืม
เออ
ใช่
อืมอืม
ใช่ว่า
คือเข้ามา
ใช่ ก็จะตัดออกอาทิตย์ละคนอาทิตย์ละคนจนสุดท้ายได้เป็นวงนี้ขึ้นมา
วงเป็น TWICE ที่เราเห็นในปัจจุบันเนาะซึ่งคาดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยแบบเคยฟังเพลงของพวก
ใช่
ใช่ถ้าเพลงเขาก็ติดหูเวอร์
เขาแหละอย่างเช่นพวก อย่างเช่นพวกเราเนี่ยก็เคย
เราต้องเคยฟัง
ฟังเพลงของ TWICE มาแต่ว่าอาจจะไม่รู้จักแบบข้อมูลเชิงลึกของของใน
ใช่
อือหือ
ด้อมนี้เนาะว่ามีใครบ้างอะไรยังไงวันนี้เราก็เลยแบบว่าเออมาทำความรู้จักกันสักหน่อยว่าในวงเนี่ยมีสมาชิกกี่คนแล้ว
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็มีใครกันบ้างค่ะ
ค่ะ
คนแรกนะคะ ชื่อว่านายอน คนนี้เป็นเกาหลีแท้เลย
อือหือ
ค่ะ
ซึ่งคนนี้เป็นตัวเต็งในรายการเลยว่าอย่างไรต้องได้เดย์เป็น
อืม
visual เป็นกระแสมากไวรัลเลย
อืม แล้วสุดท้ายก็ได้มาเป็นเป็น leader ด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วก็ได้เป็น
leader แล้วก็เป็น
เป็น
center ด้วย
center ด้วย
เล
ค่ะ
ปังไม่
ิศ
คนต่อมานะก็คือพี่จองยอน
ไหว
ออนพี่จัง
คนนี้ก็เป็น
อืม
ยอน
ชาวเกาหลีเหมือนกันที่จริงอ่ะ คนนี้ก่อนที่จะได้มารายการเนี้ยคือได้วางแผนแล้วว่าจะได้เดบิวต์
อืม
อืมอ๋อ
แต่อยู่ดีค่ายก็เลยจัดรายการนี้ขึ้นมา
ดึงเข้ามาเหรอ
ที่จริงตอนแรกจะเดบิวต์สี่หรือห้าคนถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม
อือ
เนาะ
แล้วทีนี้แล้วค่อยมาเป็นรายการเนี้ย
หือ
อืมสุดท้ายก็ได้มาเป็น TWICE เนาะ
ใช่
ไว้ก่อน
ค่ะ
คนต่อไปค่ะ
คนต่อมาก็คือ
พี่พี่โมโม
โมโมะเป็นชาวญี่ปุ่น
อ๋อ
อืมน่ารักม
เป็น Japanese
เป็น main dance
าก I love
คนนี้ในรายการคือแบบว่าตกรอบไปแล้ว แต่ว่าสุดท้ายคือเหมือนถูกเลือกว่าแบบว่าเออคนนี้สมควรได้เดย์คือมี
อ่า
ค่ะ
บุคลิกภาพเหมาะกับวง
อือ
อืม
อ๋อ
ภาพลักษณ์เหมาะกับวง
หือ
คนนี้คือคนที่เก้าถูกไหม
ใช่ใช่คนที่ได้
คนสุดท้ายที่ถูกเลือก
อือ
เลือกมาทีหลัง
เข้ามาอืม
หือ
ใช่
ต่อไปค่ะ
คนต่อมาคนนี้ซานะ
อืม
อือหือ
ซึ่งจะเป็นแบบ
เป็นญี่ปุ่น
visual ด้วยเป็นชาวญี่ปุ่น
กัน
ซึ่งคนนี้ก็เป็นตัวเต็งเหมือนกันในรายการ แล้วก็ได้เดย์มาเลย
ค่ะ
คนต่อมาคือพี่จีฮโย
อือหือ
โอ้ยรักมากสักคนเนี้ย
คนนี้คือเป็น main vocal ซึ่งอายุเยอะที่สุดด้วย แล้วก็เป็น leader ด้วย ซึ่งคนนี้คือมีความพยายามมากนะเว้ย คือตอนแรกนางอ่ะ เป็นคนที่แบบค่อนข้างจะมีน้ำหนักเยอะ ค่อนข้างจะเป็นสาวอวบ
อ่า อืม
แล้วคือนางลดแบบว่าพยายามมากให้คนเห็นอะแล้วคือทุกคนที่เป็นแฟนคลับอะคือรักนางมาก
อืม
เพราะว่านางพยายามมากจริง
ใช่ฉันก็รัมาก
เนาะ ความพยายามไม่เคยแบบว่าคลาใครนะคะคุณ
ใช่ จริง
ค่ะ
ผู้ชม
ซึ่งเป็นเด็กฝึก โหสิบปี
ใช่สิบปี
สิบปีนะ คือแบบว่าครึ่งชีวิตของเขาเลยอะและสุดท้ายก็ได้เดย์เป็นวงนี้
อืม
ต่อมานะคะ ชื่อว่ามีนา คนนี้เป็นชาวญี่ปุ่น ซึ่งเป็นเป็นแบบว่าคนนี้ค่อนข้างจะเป็น overall คือทำได้หมด แล้วก็เป็น visual ด้วยคือสวยมากเหมือนกัน
อืม
ต่อมาชื่อว่าดาฮยอน เป็นชาวเกาหลี คือคนนี้ก็เป็นตัวเต็งเหมือนกัน คือแบบว่ามาถึงคือเต้นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแบบว่าแนวตลกตลกอะ
เออ
คือแบบเออคือเด่นเลยใช่
อืมมี character เหรอ
chara character เด่น ซึ่งเป็นแรปเปอร์ของวง
ค่ะ
ต่อมานะคะก็คือน้องแชยอง คนนี้จะเป็นมักเน่มักเน่ของวงเลยใช่
อืมน้องน้อยน้องน้อย
แล้วคนนี้ก็จะเป็นแรปเปอร์ ซึ่งวงเนี้ยจะมีแรปเปอร์น้อย ซึ่งน้องก็เลยได้เป็นแบบตัวเต็งๆที่ได้เข้ามา
อืมเป็น main rapper ด้วยเนาะ
ใช่ ส่วนคนสุดท้ายนะก็คือจูวี่คนเนี้ยจะสวยมากเป็นชาวไต้หวัน
สวย
ไต้หวันด้วยนะ
ใช่ คือคนเนี้ยดังมาก
เนาะ
อืมฮึ
ที่จริงอ่ะคือน้องแบบว่าค่ายอ่ะ คือน้องดังอยู่แล้ว
ค่ะ
ด้วยความสวยของน้องอ่ะ ค่ายเลยทีนี้ค่ายไปเห็นก็เลยแบบว่าเฮ้ยคนนี้สวยก็เลยแบบไปไปทำแบบว่าการดึงตัวมาว่าให้มาให้มาลองออดิชั่นให้มาเป็น
อือหือ
ค่ะ
เด็ก train แล้วน้องก็ได้แบบว่าได้มาเดย์เป็น
อืม
TWICE ในทุกวันนี้
อือหือ
ซึ่งจะบอกว่าเหมือนมันจะมีเกาหลีห้าถูกไหม
ใช่
มีญี่ปุ่นสามแล้วก็มี
สามแล้วก็ไต้หวัน
ไต้หวัน
ไต้หวันหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
อะไรเงี้ยซึ่งอุ้ยมีหลายมีหลายชาตินะคะคุณผู้ชมสำหรับ
ใช่
TWICE เนาะแล้วก็มามาพูดถึงอัลบั้มนี้ซิงเกิลนี้กันดีกว่านะคะสำหรับซิงเกิลนี้นะคะมีชื่อว่า
ค่ะ
Scientist นะคะทุกคนก็เป็นอัลบั้มเต็มชุดที่สามของเขาเนาะมีชื่ออัลบั้มว่า Formula of Love นะคะทุกคนซึ่ง
ของเราเลยนะคะ
จะมีแบบว่ามีความเป็นแบบนักวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์
อ่
อืม
ต่างๆเนาะแบบ
า
ใช
ว่าทำสูตร่ค้นคว้าเรื่องต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งเป็นธีมคอนเซ็ปต์ที่ค่อนข้างน่าสนใจมากเพราะว่าเขาเขามาพร้อมกับโค้ดลับที่ว่าหนึ่งบวกสองเท่ากับสามแต่ว่าหนึ่งบวกสอง
ใช่ อะ เออ
ใช่
เท่ากับสามในที่นี้ก็คือแบบว่าหนึ่งก็คือ once one ก็เป็นตัวแทนของของด้อม
ใช
แฟนคลับ
เป็นเป็น
่แฟนคลับ
เรียกว่าเป็นแฟนด้อมเนาะเป็นชื่อของแฟนด้อมเนาะแล้วก็ตัว two ตัวสองเนี่ยก็เป็น
ค่ะ
ชื่อแทนของ TWICE นะคะก็เหมือนแบบ
TWICE
อืม
ว่า TWICE บวกกับแฟนคลับก็จะเป็นสามซึ่งสามอะมันก็เป็นแบบว่า symbol ของ
ค่ะ
หัวใจหรือว่าความรัก
หัวใจ
อืมเลิศ
นั่นเองคุณผู้ชมซึ่งเห็นไหมธีมมันค่อนข้างแบบน่าสนใจมากๆแล้ววัน
เลิศมาก
ค่ะ
นี้ก็เป็นเรื่องของนักวิทยาศาสตร์แล้วมันก็แบบมีความแบบว่าค้นหาสูตรใดๆอะไรยังไงก็
อือหือ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเลิศจะปังแค่ไหนนะคะแต่ก่อนดูก็ใครที่ไม่เคยเข้ามาดูช่องเรานะคะก็อย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาเม้าท์มอยได้นะคะแบบว่าแนะนำต่างๆนานาได้เพราะวันนี้เราจะขอตัวแบบว่าเข้าด้อม
ได้เลยค่ะ
TWICE เหมือนกันนะคะขอฝากเนื้อ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ฝากตัวด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มเลย
โอ้
เออ
อ่
โอ้
แต่เรื่องความสวยนะ
า
โอ้ความสวยอ่ะ
ความหวาน
โอ้ย
อื
อุ้ย
밀고 당기는 게
อุ้ยหวานนะ
หวาน
อุ้ยสวยตะกี้
อุ้ย
คนนี้ชนะ
ดื้อมาก
อุ้ยผมนี้สวยมากเลยว่ะ
สวย
โอ้
โอ้ย
สวยมาก
อุ้ยอุ้ยหวานมากลูก
ฉันชอบความ costume
คิดถึง คิดถึงแบบว่าคอนเซ็ปต์ TWICE แบบแบลเลยอ่ะ
มันหวานโอ้
โอ้
เปรี้ยวนะ
ใช่ ไม่หวานนะ อุ้ยมีน้ำสวยมาก อุ้ยสวยนะผมเนี้ย
สวย
อืม
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเออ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 อุ้ยชอบอ่ะ
เนาะเนาะ
ชอบอันเนี้ย
ชอบเทคโนโลยี
Better make a move.
หวาน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน่ารักจังอ่ะ
น่าจะถูกใจแบบสายหวานมาก
ใช่เฉพาะฉันฉันใส่
อุ้ยสนาสวยมากเลยสวย
ๆสวยมาก
โคตรสวยอ่ะ
โอ้ย อุ้ยดึงดูดมาก
จริง
จริง outstanding มากคุณผู้ชม
เฮ้ยใครอ่ะชายอง
โอ้แฟรงเกนสไตน์ อ่าโอ้โอ้โอ้
เปรี้ยวนะ
เปรี้ยวอ่ะ
อืม
อุ้ยลุกลุกอีกแล้ว
โอ้ย ดีดีจังหวะนี้
สวยมากอ่ะ
ดีมาก
อุ้ยดูดิ
ชนะสวยมาก
หวานมาก
เด่นอ่ะ
ผมมันสดใสแบบ
คือดูเป็นหัวใจเป็นอะไรไปหมดเลยเนาะ
เนาะแบบมีฟิลเตอร์ฟุ้งๆขึ้นมาเต็มไปหมดเลยเนี่ย
โอ้ย
เอาเอาละ
ลูกแบบคุณอาจารย์เออคุณ
เนาะอาจารย์สาว
อุ้ยอุ้ยลูกนี้เลิศลูกนี้เลิศ
อาจารย์อ่ะ ความเก๋อ่ะ
นายอนเลิศ
เออ
อุ้ยซานะสวยชิบหายเลย
ชนะคือแบบ
สวยสวยมาก
มัน outstanding มากเลยอ่ะ
<laughs> โคตรสวยอ่ะ
เอาหมด
สวย
โอ้
เลยอ่ะ
แบบ
โห แล้วดูอ่ะ
สวยแบบตะโกนอะ
Scientist
จบไปแล้วค่ะ
ยังไง
ดีมาก
บอกได้เลยว่า
ยังไง
TWICE ไม่เคยทำให้เราผิดหวังเรื่องคอนเซ็ปต์จริงๆนะ
อืม
ซึ่งจะบอกว่าถ้าแบบว่าใครเป็นแฟน
คะทุกคน
TWICE หรือว่าถ้าใครแบบว่าชอบเพลงแนวแบบว่าร่าเริงแบบว่าแบบมีฟิลเตอร์
อืม
ใช
หัวใจขึ้นตลอดเวลาเนี่ย
อือ่หือ
เพลงเนี้ยจะต้องตอบโจทย์แน่นอน มากๆ เพราะว่าเราดูแล้วยังยิ้มตามแบบว่า
น้องน่าร
มันสดัใสอะไร
ก
สดใส
ชีวิตแบบว่าไม่เคยแบบว่าเจอเรื่องบกพร่องใดๆ ชีวิตฉันไม่ได้แบบว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบเพราะมัน
เออ
อือหือ
สดใสโลกนี้มันสดใสไปหมดอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม
เออ
แล้วก็อย่างที่พูดไปเนาะว่าเรื่องคอนเซ็ปต์มันค่อนข้างน่าสนใจเนาะตอนแรกเห็นได้ว่าเขาแบบเหมือนแต่ละคนก็จะแบบว่าทำสูตรคิดสูตรเหมือนพยายามจะ
ใช่
อืมอืม
คิดค้นอะไรสักอย่าง
อ่า
อือหือ
สุดท้ายใช่ไหมเขาก็ทำลายเหมือนเขาจะทุบเหมือนเขาจะแบบว่าพังเหมือน feel ประมาณว่าคิดให้มันง่ายสิแบบว่าเรื่องของความรักอ่ะมันไม่ได้ซับ
เออ
เออ
ซ้อนอะไรขนาดนั้นนะแบบว่าแค่คุณใช้หัวใจอ่ะไม่ต้อง
อือหือ
อ่ะ
ไปคิดคิดเยอะคิดแยะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เออ
มันก็แบบว่าอาจจะเจอทางออกที่ถูกกันอย่างเงี้ยซึ่งมันแบบมันเลิศนะคุณผู้ชม
มันเลิศ
อืมแต่เหมือนอาจารย์ที่อาจารย์ฉันสอบบอกว่าแบบบางเรื่องแบบไม่ต้องคิดให้มันเยอะแค่
เนาะ
เออ
ใช้อะไรเขาเรียกนะ common sense แค่นี้ก็ได้แล้วบางเรื่องมันแค่
ใช่ของเข้าใจเออ
common sense เราก็รู้แล้วไม่ต้องไปคิดสูตร
เนาะ
อืม
เยอะแยะ
อืม
ดูว่ามันควรจะเป็นไหมแค่นั้นถ้ามันจะเสียอะไรก็ตัดใจไปเลยอะไรอย่างนี้
เนี่ย ซึ่งจะบอกว่าเป็นธีมเพลงที่มันบอกโอ้โหว้าวว้าวเหมือนกันเนาะแล้วก็ในส่วนของงาน
อือหือใช่
costume ก็คือ
โอ้โห
คอตูมดีมาก
ด
<laughs> คอีตูมดีมาก
มันคือแบบว่า
ต้องยอมเลย
หวานหวานมาก
ไอ้ที่หวานก็หวานเลยแบบ
ไอที่เปรี้ยวก็เปรี้ยว
ไอที่เปรี้ยวก็
ไอ้ที่เปรี้ยวก็
จัด
เปรี้ยว
ดูออกเลยว่าแบบเปรี้ยวอ่ะคุณผู้ชม
เปรี้ยว
แต่ฉันชอบชุด formal มากเลยนะที่เป็นชุดพนักงานออฟฟิศอะ
เปรี้ยว
เหมือนอาจารย์สาว
เออ
อาจารย์
ใช่ไหม
ทำไมทำไมทำ
เออ
สาว
ออกมาแล้วมันดูแบบ มันดูเหมือนไม่ใช่
ฉันชอบชุดสีชมพ
ในอุดมคติที่เราเคูยเราเราเคยเห็นเข้าใจไหม
กูชอบชุดปุย
อืม
มันดูน่าใส่เนาะ
ฝ้าย
มันดูน่าใส่ไป
เออ
พอเขาใส่แล้วมันดูน่าใส่อ่ะ
เลยอ่ะ มันดูแบบเก๋อ่ะ
แต่ว่าอย่าใส่เลย
ชอบ
เอ
เราอะเราอย่าใส่
เออ
อไม่งั้นบอลจะกลายเป็นคนเคร่งขรึมนะ
เลย
<laughs>
มันต้องใส่ชุดสีชมพูเพราะจะทำให้
เออ
ลมหวานขึ้น
เออก็คือจะบอ
เออ
เราใส่ชุดสถานะที่มันมี
กว่า
ใช
ชุดปุยฝ้ายอ่ะ
เฟอร์ ขนมิง
่
มันโคตรสวยเลยอ่ะ
เฟอร์
จะบอกว่า costume เขาก็คือฝ่าย costume ก็คือแบบปรบมือฮา
ใช่ค่ะ
ดีปรบมือค่ะ
ทุก M V จริงๆนะตั้งแต่ตั้งแต่ดู TWICE มาคือแบบ
อือหือ
costume คือไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆแล้วก็แบบคอนเซปต์แต่ละเพลงเงี้ยมันไม่เคยซ้ำกันเลยนะ
อือหือ
จริงคือจะมีช่วงแรกที่แบบว่าคอนเซปต์ยังจะมาแนวน่ารักแนวสด่ใสแต่ก็จะมีช่วงที่แบบว่าเริ่มเปลี่ยนไปแล้วก็
เออ ใช ใช่เริ่ม
อือ
หลังจากนั้น
เปลี่ยน
หือ
คือไม่ซ้ำกันเลยจริง
ไม่ซ้ำกันเลย
ก็เรียกว่าเป็นการตีตรีมที่มันค่อนค่อนข้างน่าสนใจเนาะ
ค่ะ
อือหือ
แล้วก็มาในส่วนของงาน M V งาน visual ของเขาก็คือจะบอกว่า
อ๋อ
ยอมเลยดีดีทุกอย่างเลย
เป็นการผสมผสานวิทยาศาสตร์กับเทคโนโลยีเนาะเพราะว่า
ใช่เทคโนโลยี
ใช่
มีการเล่นแบบว่าเทคโนโลยีเข้ามาแบบเทคโนโลยีสมัยใหม่ด้วยนะเป็น
อืม
น้อง
แบบว่า
อืม
เป็นแบบเทคโนโลยีโลกอนาคตเลยก็ว่าได้เนาะแบบบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ที่เป็นพวกแบบจักรโกแข่จักรโกอะไรเงี้ยที่แบบ
เออเออ เออ
เออ
ดูเออมันมีความสอดแทรกแล้วระหว่างวิทยาศาสตร์แบบ
ธรรมดา
สมัยเก่ากับ
เก้า
อืม
วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ที่มันแบบเป็น
สมัยใหม่แล้วก็ แล้วมัน
ไม่ใช่คนเลยอะไรเงี้ย
แล้วมันจะมีความแบบว่าอย่างที่เราพูดไปว่าที่มันเป็นเป็นเหมือนแพลตฟอร์มที่แบบว่าซูมเข้าไปแต่ละคนน่ะแล้วเราก็
อืม
แล้วก็
จะมีแบบเป็นเป็นเหมือนหน้าเหมือน
อืม
ข้อมูลเด้งขึ้นมาดึงดึงดึงขึ้นมา
หน้า เอออะไรเงี้ย
เออ
ซึ่งมันแบบโอ้ยมันน่าสนใจมากมันแบบมันเก๋อะคุณผู้ชม
เก๋
อือหือ
เนาะ ในส่วนของเพลงก็คือง่ายๆแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
อือ
ใช
เป็นเป็นเพลงที่ฟั
หือ
่
งแบบ
ใช
ไม่ต้องคิด่อะเป็นเพลงที่แบบฟังแล้วแบบเออยิ้มตามเออสนุก
มันเป็นความที่ติดหูอ่ะ
อืม
ตามมันไป
สนุก
ใช
แบบว่า
่
feel in love ไปกับมันไปอะไรเงี้ยแบบไม่
ใช่ค่ะ
จริงจริง
ต้องไม่ต้องมาเครียดไม่ต้องมาคิดอะไรเลย
ต้องไม่เครียด นะคะ
ปังปังเพลงนี้ปังจริง
เฮ้ยจะบอกว่าเป็นการเข้าด้อมที่ก็แบบว่าน่าสนใจเหมือนกันนะเพลงแรกที่เราได้มา
น่าสนใจค่ะ
react ของ TWICE ก็เป็นเพลงที่
แบบจริงจริงจังๆอ่ะ
ที่แบบเออติดหูเหมือนกันนะคุณผู้ชม
แต่เราเราไม่เชื่อว่าไม่มีใครที่ไม่เคยฟัง TWICE เว้ย
ใช่ไม่เคย
เราว่าทุกคนอะเคยฟัง
ทุก
เคย
แต่ทุก
คนต้องเคยฟัง
ฟัง
คนอาจจะแค่แบบไม่รู้จักแบบว่าลึกซึ้ง
ลึก
จริง
อะไรเงี้ยไม่ได้ออกมาแบบว่าเรียกว่าเป็นติ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ซึ้ง เราเราชอบตั้งแต่เพลงไอ้เนี่ย
ใช่
ฉันชอบหลายเพลงมาก
Cheer Up อ่ะ ฉันรู้สึกว่ารู้จัก TWICE ฉันรู้จัก TWICE ไม่ได้คือเพลง Cheer Up
อืม
ฉันชอบมากเลย Cheer Up Baby Cheer Up Baby เคยเต้นตอนกีฬาสีเพราะว่า
โอ้
อ่ะเอาไว้กีฬาสีโรงเรียนอ่ะเขาให้เขาให้
เออ
เออ
ประกวดเต้นแบบ
อ่ะ
cover ใช่ไหม
อืม
แล้วห้องฉันนะมันเป็นห้องหนึ่งแล้วอีห้องหนึ่งมันยอมใครไม่ได้เลย
เออ
ก็เลย cover แล้วที่ที่มีท่าเนี้ย
ใช่
ก็คือเพลงเขาเรียกว่าดังอ่ะเป็นกระแส
ใช
เป็นไว
หลา
่
รัลเป็นไวรัล
ยเพลงมากอย่างเพลงล่าสุดที่เพิ่งปล่อยไปเนาะเพลง The Feel เหมือน
The
The
เหมือนเมื่อ
Feel
Feel
เดือนที่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือแบบว่าติดนะคุณผู้ชม
อืม
ต
เหมือนเหิมือน
ติดนะ
ด
จะเป็นซิงเกิลเอ่ออิงซิงเกิลแรกของ
ใช่
ใช
เขาด้วยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ
่
แต่เราไม่ได้ทำไงตอนนั้นนะ
แล้วก็มีเพลง What Is Love ที่
อืม
แบบว่าถึง
What is love
โอ้โหอันนี้ดังจริง
ถึงถึงเพลงจะปล่อยไปตั้งนานแล้วแต่ก็ยังกลับมาเป็นกระแสใน TikTok
More and
ที่มีคนทำ
More and
more Yes or Yes
เออ
more yes or yes
แอลกอฮอล์ฟรีมา
ใช่
เนาะ
มา
หมด
มาหมดเลย
หมด
มาหมด
อะไรนะ
What did love
Special
อืม
โอ้ยมีทุกอันหล่อนคือติดแบบติดหูมาก
ก็ยังไงนะคะก็ขอฝากด้วยละกันนะคะสำหรับด้อม TWICE นี้นะคะก็ใครที่ยังแบบว่ายังไม่เคยรู้จักหรือว่ายังไม่เคยแบบว่า
ค่ะ อือหือ
แบบว่าได้มาดูข้อมูลอะไรของพวกเขาอะไรเงี้ยก็สามารถหาข้อมูลได้นะคะตอน
ค่ะ
ค่ะ
ทุกแพลตฟอร์มแหละเชื่อว่ามีข้อมูลของ TWICE อยู่แน่นอนแล้วก็
แน่นอนมีแน่นอน
ยังไงขอฝากซิงเกิลนี้อัลบั้มนี้ของพวกเขาด้วยนะคะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
อัลบั้มอัลบั้มเต็มอัลบั้มที่สามนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ชื่ออัลบั้มว่า FormulaOfLove นะคะแล้วก็ซิงเกิลนี้นะคะมีชื่อซิงเกิลว่า
ค่ะ
Scientist นะคะทุกคนก็ฝากไปติดตามได้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description box ด้วยละกันก็จิ้มไปดูได้
ค่ะ
ค่ะ
ง่ายๆเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ยังไงนะคะฝากกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาเม้ามอยกันได้ใครอยู่ด้อมนี้อยากมีอะไรแนะนำแบบอยากให้พวกเราทำอะไรหรือว่า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีข้อมูลตรงไหนที่แบบว่าพวกเราตกหล่นไปไงก็
ใช่
ค่ะ
มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะพวกเรารออ่านอยู่นะคะแล้วก็วันนี้พวกเราทั้งสี่คนขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ
ค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดี
ค่ะ
ะ